สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ คนรถบัสฮอดแต่จอดเลยว่าหั้น ขนของลงมา ทีมงานเราพักผ่อนนะครับ อยู่วัดรัตนชมพูครับมื้อนี้ พักแรมครับ วัดรัตนชมพู พักแรมอีกหนึ่งวัน เอ้า ลงมาเห็นพ่อแหลมกำลังจัดเตรียมพ่ออันนี้โปรแกรมมื้อใดนี่ หรือเฮ็ดไว้
ไม่ได้มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละ
หึ อิหยังเกาะ
ไม่ได้มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละ
อืม
มันอยู่ไกลมันจังบ่ทันเพื่อสิเมียฮอด
<laughs>
คือพยัก
จักบั้งรอบนี้ สองบ่
สอง
งานละเอียดครับพี่น้อง อ๋อ ยึดลวดกับเชือกแล้วเราต้องยึดกาวอีกบ่พ่อ
อืม
เลยกำลังเตรียมกับข้าวให้ทีมงานเราครับมื้อนี้ วัดรัตนชมพูเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหม้องพักแรมเรามื้อนี้ครับพี่น้องครับ พยุทธนะครับรถพยุทธ แม่ติ่งสวัสดีครับ ได้หยังกินข้าวแม่ เฮ็ดหยังกิน
โอ้ยแม่ได้อึ่งมื้อเช้านี้เพิ่นมาขาย
โอ้คือได้อึ่งแท้โลจักบาทมาขาย
มาขายเพิ่นมาขายมื้อเช้านี้
บู๊ย ฉีกเกเรนะครับ
เออ
เป็นตาไคร่แท้ อืม แนมเห็นเลย
ไข่อยู่มื้อนี้
ฝนตกเนาะมื้ออันนั้นพอดีเนาะแม่น
มื้อคืนนี่ฝนตก
ตกจนน้ำหงพออยู่เดะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
น้ำเต็มเรือน
มื้อเช้าเพิ่นถือมาแล้วก็เลยเอานำเพิ่นไปหมดสี่กิโล
โลจักบาทพ่อเขาขาย
สองร้อย
โอ้ ถูกอยู่เดะ น้ำจนหงเนาะ ในนาแนมไปทางหลัง
อืม
อึ่งไข่เนี่ยอึ่งนี่ผสมกัน
โรงเรียนน่ะ
สงสัยเป็นตะไคร่บ่มีติ
ท่านได้ไปไหม
เอาไปแม่ใหญ่เอามาใส่
เอาลงนี่ให้แหน่สิ
เนี่ยว่าสิหามีดมาแผ่อันกก
โอ้อันนี้ นี่เดี๋ยวนี้นะลูก
งานมื้ออื่นเราอยู่ไสพ่อ
ยุบฝากเข้าไปนี่อันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเด้อ
โอ้ โอ้ วัดเจ้าคณะอำเภอบ่นี่ อาชีพไปครับ
ครับบ้านนั้นครับ
ข้าวต้มอึ่ง
โอ้บ้านนั้นตรงเมืองมานี่ลาบหมูครับพี่น้อง
โอ้ยจะปวดแล้ววะติ
<laughs>
ครับสมาบ้านนี้เห็นไหนกินหมูบ้านนี้
วันนี้กำลังสับไก่อยู่
โอ้บ้านนี้ครับไก่เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมชมแบบคนละคนครับสำหรับ
วัดรัตนชมพูหนองค้อครับ
มันเย็นๆมันยังห่อนอยู่
เออจากสองตามสิบ
มื้อนี้มีหลายครัวครับ <laughs> ครัวใหญ่กำลังสับไก่ ครัวประยุทธ์ต้มอึ่งครับ
กระดานดิไปไงกินมาไกลกันน่ะ
ครัวสร้างสิทธิ์ ลาบหมู
นี่เรื่องอะไรเนี่ยเขามานี่หรอหาโน่น
ทีมงาน มาฮอดจักโมงแม่ มาฮอดจักโมง
ไล่เลี่ยกันอยู่นะ
แม่นบ่
แม่น
ไกลบ่ครับ
มันไกลคักเนี่ย
เกือบสี่ร้อย สามร้อยเจ็ดสิบกิโล
ฮอดไล่เลี่ยกันนี่แหละกับรถบัส
โอ้มีดก็คือมีดเขาโฆษณาในเน็ตแท้
<laughs> แม่เขียนนี่กบ กบกับพ่อกบกบ
มีกบพร้อมบ่ มีกบพร้อมบ่
แม่น
ปาด กบนาหรือกบเลี้ยงครับเจ้า
กบอันไต่เพิ่น
โอ้
ขึ้นนี่ล่ะ
ครับ
ไต่เพิ่นขึ้นนี่ล่ะ
ไข่พร้อม ยามนี้ยามมันไข่เนาะคือว่าล่ะ กบกระโตบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ กบไต่ส่ำนี้ถือว่าอ้วนเลยเนาะมันบ่คือกบเลี้ยงเนาะ
มันออกจากง่ายนั่นเองล่ะ
แม่นมันหัวแต่ออกจากไงพี่น้อง บ่จ่อยเด้ครับนี่เป็นปกติของกบกบนาเนาะมันสิต่างกันคันกบเลี้ยงมันสิอ้วนๆกลมๆดอก
ใส่มือขึ้นนี่
ไปไสแล้วพ่อ พ่อไปไสครับจะไปไหนครับ
พ่อจะไปหาหม่องนอน
เฮ้ยนอนไหน
ยังไม่รู้เลยดูสถานการณ์ก่อนยังเลาะอยู่นี่
นอนนี่หรือนอนไหน
น่าจะมุมนั้น
นี่ นี่พอทั้งต้นขามมัดเลยสูงๆ <laughs> ในพานดิ
ไปพี่ไปพี่ ไปมุมทางพุทธ
บรรยากาศครับพี่น้องครับวันพักแรมเป็นกำลังใจทีมงานเท่านั้นด้วยครับผมก็ มาจะมาหอดคือกัน อู้นอนขึ้นรถบัสได้นอนตื่นมาอีกทีนึงเบิ่งนาฬิกาสี่โมงกว่าป้านอนคักนอนเนี่ย ว่าร่างกายคนเฮานี่เวลามันล้านี่มันชัตดาวน์สิเออ ไปใช่ครับจารโอ ไปใช่นี่ โอ้ยสินอนคักนอนแน่ <laughs> นี่เราจะไปซักผ้าครับพี่น้องครับ เสื้อผ้าก็เต็มแล้ว เต็มถังแล้ว หาซักผงซักผ้าไปซั้นตั่ว โอ้ บั้งสองเริ่มแล้ว บั้งสองกำลังประกอบครับพี่น้อง บั้ง อันนี้ อันนี้ อันนี้ของ แสดงครับ โชว์ของน้องมานะกับพี่ขวัญครับ เดี๋ยวไฟล้านนี่บั้งแท้อยู่นี่ นี่ท่อเท่าใดพ่อ
นะ
ท่อเท่าใดดิ
ข้อสอง
มีดจักร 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 เดี๋ยว ฟัก ฟัก ตัวนี้คือของดาบเด็กน้อย แม่นบ่ เฮ้ยบ่แม่น หรือที่ตักขยะตัวนี้ ฝักมีดเด้อพี่น้อง ฟัดมีดนี่พันเองบ่พ่อ เอามาเฮ็ดเองบ่นี่ อืม เฮ็ดเองหมด อ๋อ มันห่ออันนี้ ห่อไม้ไผ่อีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้มาคลุมไม้ไผ่ไว้ ฝักมีด โอ้ย เท่ อุปกรณ์ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ มื้อนี้เป็นพักแรมของทีมงานครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้เรานำกันและกันครับ มื้ออื่นพ้อกันครับ นี่ครับทีมงานรถลำโพงก็จะมาฮอดพี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีครับ